เนื้อหาสาระที่ใหญ่ๆอยู่ประมาณ6 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1คือประวัติศาสตร์และบุคคลสำคัญ เรื่องที่2คือศาสตร์พระราชานี่ไงครับมาโผล่มาแล้วศาสตร์พระราชาเรื่องที่3ก็คือเรื่องประชากรและวัฒนธรรมประเพณีขอโทษทีตรงนี้น้องเขาพิมพ์ตกตรงมอม้าหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องที่4ภูมิสังคมและข้อมูลทั่วไปของอำเภอแม่ใจเรื่องที่5สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแม่ใจและท้ายสุดเป็น โฟกัสไปที่เรื่องของเศรษฐกิจและอาชีพของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่ใจอันนี้กรอบใหญ่ๆซึ่ง ทุกโรงเรียนจะต้องนำไปสอนให้กับนักเรียน ตามบริบทตามสภาพของแต่ละโรงเรียนนะครับก็จะเป็นเรื่องเหล่านี้นะครับ ครับต่อไปผมก็อยากจะให้ทาง ด้าน ฝ่ายวิชาการคือคุณครูจรัสศรีนะครับเพราะว่าเป็นผู้รับผิดชอบฝ่ายวิชาการของโรงเรียนได้นำเสนอว่าเรานำหลักสูตรทั้ง6เรื่องเนี่ยเอาไปใช้กับนักเรียนภายในโรงเรียนชุมชนป่าแฝกสามัคคีอย่างไรและมีร่องรอยอะไรบ้างหลังจาก คุณครูจรัสศรีเสร็จแล้วก็จะให้ผอ.วรากรซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรในครั้งนี้ได้อธิบายในภาพของ ผู้จัดทำหลักสูตรตอนนี้ก็ขอเชิญ คุณครูจรัสศรีนะครับเชิญครับ
ค่ะก็ขอ เพิ่มเติมนะคะจากที่ผอ.ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะก็ด้วยโรงเรียนของเรานะคะมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะเหมาะสมแก่การทำเกษตรนะคะโดยโรงเรียนของเรานะคะก็มีการทำนานะคะปลูกข้าวปลูกพืชผักผลไม้แล้วก็มีการเลี้ยงปลาด้วยนะคะเราก็เลยได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะรู้ถึงวิถีชีวิตการทำเกษตรของชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งหลักสูตรท้องถิ่นอำเภอแม่ใจอะค่ะเราก็ได้มาจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนนะคะได้รู้ถึงท้องถิ่นของตนเองนะคะว่ามีความสำคัญยังไงบ้างนะคะทางด้านประวัติความเป็นมาด้านสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศนะคะเศรษฐกิจสังคมการดำเนินชีวิตนะคะรวมทั้งการประกอบอาชีพศิลปะวัฒนธรรมค่ะตลอดจนสภาพปัญหาของชุมชนด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้นักเรียนนะคะได้เกิดความรักแล้วก็ความผูกพันนะคะต่อท้องถิ่นของตนเองนะคะ สถานศึกษาของเรานะคะก็ได้นำหลักสูตรแม่ใจศึกษานะคะมาปรับใช้นะคะ ในด้านของศาสตร์พระราชานะคะเราได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาใช้นะคะ ก็คือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมหลักการทรงงานของพระราชาด้วยนะคะ ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงและอาชีพนะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับ ในด้านอาชีพการสร้างรายได้นะคะสินค้าโอท็อปของอำเภอแม่ใจนะคะการจักสานการทำไม้กวาดนะคะแล้วก็มะพร้าวเผาลิ้นจี่ก็คือสินค้าที่ขึ้นชื่อในอำเภอแม่ใจของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรมที่เรานำมาบูรณาการเกี่ยวกับ หลักสูตรแม่ใจนะคะก็จะมีในรายวิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองนะคะซึ่งเนื้อหาเหล่านี้นะคะก็จะเกี่ยวกับประวัติของบุคคลสำคัญนะคะวัฒนธรรมประเพณีอำเภอแม่ใจนะคะภูมิสังคมนะคะแล้วก็ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับอำเภอแม่ใจ รวมถึงสถานที่สำคัญนะคะสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจนั่นเองค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นกรอบหลักสูตรนะคะท้องถิ่นของอำเภอแม่ใจค่ะอย่างที่ผอ.ได้กล่าวเกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะคะก็คือเราจะมีทางด้านประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของอำเภอแม่ใจ เวลาแล้วก็ยุคสมัยของทางประวัติศาสตร์นะคะบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะด้านศาสนานะคะแล้วก็บุคคลสำคัญที่สร้างชื่อเสียงในอำเภอแม่ใจนะคะ ด้านที่2ศาสตร์พระราชานะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะศาสตร์พระราชากับการพัฒนาอำเภอแม่ใจ ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหลักการทรงงานของพระราชานะคะ ในด้านที่3ด้านประชากรและวัฒนธรรมประเพณีนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชาติพันธุ์ต่างๆแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนด้านที่4ก็คือข้อมูลทั่วไปของอำเภอแม่ใจนะคะ ด้านที่5จะเป็นสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวกับโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะคะและด้านที่4จะเป็นเศรษฐกิจและอาชีพนะคะการสร้างรายได้แล้วก็สินค้าที่อยู่ในอำเภอแม่ใจค่ะ โรงเรียนได้นำมาปรับใช้ก็คือโรงเรียนของเราได้เข้าโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนนะคะก็คือได้น้อมนำพระบรมราโชบายและก็พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9นะคะมาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนเนี่ยได้หลีกเลี่ยงจากอบายมุขด้วยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงก็คือเราจะได้ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลานะคะผลผลิตที่เราได้ค่ะเราก็จะนำไปให้โรงอาหารเพื่อที่จะทำเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนนะคะข้าวกลางวันที่เราได้ทานกันอยู่นะคะก็คือ เราปลูกแล้วก็เราก็ส่งให้กับทางโรงอาหารค่ะ ในรายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเราก็จะเชิญปราชญ์ชาวบ้านค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่นักเรียนนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นภาพที่ปราชญ์ชาวบ้านนะคะได้มาให้ความรู้ในเรื่องการทำไม้กวาดนะคะนักเรียนก็จะมาเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็สามารถทำสินค้านะคะทำ ผลผลิตออกมาได้นะคะ ส่วนการบูรณาการเกี่ยวกับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะก็จะได้เรียนเกี่ยวกับความเป็นมานะคะบุคคลสำคัญนะคะแล้วก็ยุคสมัยต่างๆทางประวัติศาสตร์ นี่ก็จะเป็นรูปภาพกิจกรรมนะคะที่นักเรียนได้ ลงมือทำนะคะเกี่ยวกับการ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็การทำการเกษตรด้วยตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของนักเรียนนะคะที่นักเรียนได้ปลูกเองปลูกแล้วได้ผลผลิตนักเรียนก็สามารถนำกลับไปทานที่บ้านได้นะคะแบ่งปันให้กับผู้ปกครองก็ได้ค่ะ รูปนี้ก็คือกำลังเพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะแล้วก็ตรงนี้ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ส่วนในรายวิชาอันนี้ก็จะเป็นวิชา ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเหมือนกันค่ะก็คือกล้วยกรอบนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ ลงมือทำด้วยนะคะเป็นการทำกล้วยกรอบ ตรงนี้ค่ะนักเรียนก็จะรู้วิธีการขั้นตอนของการทำสินค้านะคะโอท็อปของอำเภอแม่ใจของตนเองนะคะ ในช่วงเวลาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฐานต่างๆในโรงเรียนนะคะที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะให้ดูเป็นกรอบหลักสูตรของอำเภอแม่ใจนะคะว่า เราได้นำมาปรับใช้ยังไงบ้างนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นกรอบหลักสูตรนะคะ จะมีทั้งของกลุ่มสาระประถมวัยนะคะ เดี๋ยวเพิ่มนิดนึง ตรงนี้จะเป็นของประถมวัยนะคะก็คือมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะเป็นของ การศึกษาเลยนะคะเป็นของมาตรฐานเดียวกันเลยแต่ที่เราเพิ่มเติมมาก็คือเพิ่มเติมสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนะคะให้นักเรียนเนี่ยสามารถบอกชื่ออาหารที่อยู่ในอำเภอเมืองของเราได้นะคะได้รู้จักอำเภอเมืองของเราเนี่ยมากขึ้นนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เราเอามาบูรณาการนะคะกับสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นค่ะ อันนี้จะเป็นของอนุบาลนะคะ อาชีพในท้องถิ่นสัตว์เลี้ยงในท้องถิ่นนะคะชุดเครื่องแต่งกายนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ การทำของใช้นะคะจากไม้ไผ่เช่นการ ตะกร้าสานนะคะการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะคะ ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็เราคุณครูค่ะก็จะได้ เป็นกรอบให้คุณครูได้นำไปสอนนักเรียนนะคะว่าควรจะสอนไปในแนวทิศทางไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาการใช้ชื่อภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะก็เป็นคำขวัญนะคะคำขวัญสถานที่สำคัญในอำเภอแม่ใจนะคะสำนวนพื้นบ้านนิทานพื้นบ้านนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักนะคะเนื้อเรื่องเรื่องราวของอำเภอของเราได้มากขึ้น นอกจากอนุบาลแล้วนะคะเราก็ ยังมีตัวชี้วัด ของประถมแล้วก็มัธยมด้วยนะคะ สำหรับป .1 นะคะเราก็นำไปบูรณาการกับวิชาภาษาไทยค่ะในเรื่องการอ่านจับใจความจากสื่อต่างๆนะคะที่เรานำมาบูรณาการนะคะสาระการเรียนรู้แกนกลาง นำมาบูรณาการเกี่ยวกับ สาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนะคะก็คือให้นักเรียนได้อ่านนิทานพื้นบ้านนะคะนิทานที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะคะการใช้ชีวิตประจำวันในท้องถิ่นนะคะอาชีพอาหารการกินอะไรต่างๆนะคะป.2 ก็เหมือนกันนะคะคือการอยู่ร่วมกันยังไงในโรงเรียนนะคะ ในส่วนของวิชาสังคมนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในท้องถิ่นของจังหวัดพะเยานะคะว่าบางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำนะคะว่าบุคคลสำคัญในจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะมีคนที่เขาไปทำชื่อเสียงนะคะให้กับจังหวัดพะเยาหรือว่าอำเภอแม่ใจของเรามีใครกันบ้างนะคะ วัฒนธรรมประเพณีก็เหมือนกันค่ะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอแม่ใจเราได้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดที่เป็นหลักสูตรแกนกลางนะคะที่เราเนี่ยเอามาบูรณาการนะคะกับสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนะคะซึ่งผลงานของนักเรียนนะคะเดี๋ยวจะให้ผอ.นรากรปัญญาค่ะ
แป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแทรกเดี๋ยวผมอยากจะให้ท่านนายอำเภอดูคลิปของเบสของศาสตร์พระราชาในเครื่องตรงนั้น นะหลังจากนั้นก็ท่านผอ.วรกรจะได้ดำเนินการในเรื่องของหลักสูตรแม่ใจที่มีส่วนในการ ในการทำหลักสูตรแม่ใจศึกษานะครับ อันนี้เป็นเบสในการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาเข้ามาใช้ในโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นเบสของโรงเรียนเรานะครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแฝกสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 179 หมู่ 3 ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลขนาดเล็ก นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี และนโยบายด้านความปลอดภัย นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 1. ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารจัดการการศึกษาด้วยรูปแบบ Scope 5S Plus Model 2. การพัฒนารูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยการใช้ 5G Model 3. น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติและการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย จากการศึกษาบริบทและการลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สัปดาห์การเยี่ยมบ้านของคณะครู พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีสภาพครอบครัวและความเป็นอยู่ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของเด็ก เช่น ปัญหาเศรษฐกิจ ความยากจน ติดอบายมุข เหล้า บุหรี่ ยาเสพติด และการพนัน ครอบครัวแตกแยก หย่าร้าง บิดามารดาถึงแก่กรรม ปัญหาเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของเด็ก โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแฝกสามัคคี ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้น้อมนำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ซึ่งเป็นกระแสพระราชดำรัสที่ทรงเน้นย้ำให้ครูรักเด็กและเด็กรักครูมาขับเคลื่อนในโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่วิถีโรงเรียนคำข้อสอนอย่างยั่งยืนทั้งระบบ เป็นโรงเรียนที่มีความปลอดภัยตามนโยบายของสพฐ.และเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยรูปแบบ Neo-Humanist และ การเรียนรู้ 4 ขั้น โดยดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน 2. กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ และหลักการบริหารสถานศึกษา 3. ส่งครูและผู้บริหารสถานศึกษาเข้ารับการอบรมแบบเข้มตามหลักสูตรโรงเรียนคำพ่อสอน 4. แจกคู่มือโรงเรียนคำพ่อสอนให้กับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนได้ศึกษาทบทวนกิจกรรมทั้ง 7 กิจกรรม และการเรียนรู้ 4 ขั้น Active Learning Neo Humanist ขั้นที่ 2 ขั้นลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นองค์รวมต่อเนื่องเป็นวิถีของโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 เปิดเทอมสร้างสุข ให้ความรักก่อนให้ความรู้ กิจกรรมที่ 2 เราเป็นลูกของพ่อ กิจกรรมที่ 3 อะไรซ่อนอยู่ในขวด เรารู้ทันนะ กิจกรรมที่ 4 เบื้องหลังควันบุหรี่ กิจกรรมที่ 5 ปากไร้ควันด้วยลูกอมย่าหมอน้อย กิจกรรมที่ 6 ทำไมบ้านนี้มีเงินออมพร้อมทำบุญ กิจกรรมที่ 7 จิตอาสาสานต่อคำพ่อสอน และกิจกรรมที่ 8 โพธิสัตว์น้อยยุวแพทย์วิถีธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระวิชา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบการเรียนรู้ 4 ขั้น ตามแนวทางโรงเรียนคำพ่อสอน ในกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตามแผนภูมิดังนี้ ขั้นที่ 1 ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู ขั้นที่ 2 การเรียนรู้เป็นลักษณะของ Active Learning ขั้นที่ 3 คำถามต่อยอดการเรียนรู้ เป็นการใช้คำถามปลายเปิด เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ด้านต่างๆของนักเรียน ขั้นที่ 4 ขยายผลความรู้สู่ความดี เป็นการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปสู่ภาคปฏิบัติจริง ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบประเมินผล ขั้นที่ 4 ขั้นรายงานผลการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแฝกสามัคคี น้อมนำเอาพระบรมราโชบาท